รู้จักกับเป๊กให้มากขึ้น หลังเกิดเหตุการณ์ช็อก ทุกคนอึ้ง กรรมการอึ้ง ไม่คิดว่าเป๊กจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าภาพจำของเป๊กคือเขาเป็นคนที่น่ารักในสายตาเสมอ จนกระทั่งเมื่อเหตุเมื่อราวๆตีหนึ่งหลังจากที่มีปัญหากันบนท้องถนน และล่าสุดก็อาการปลอดภัยแล้ว แต่หากพูดถึงชื่อศิลปินชายที่ครองใจแฟนคลับแบบเหนียวแน่นสุดๆในยุคนี้ หนึ่งในชื่อที่ต้องโผล่มาแน่นอนสำหรับเป๊กผลิตโชค ซึ่งเขาเกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ปี 2527 ปัจจุบันอายุ 40 ปี โดยชื่อจริงผลิตโชคของเขานั้นมีที่มาจากธรรมเนียมที่สืบทอดต่อกันมา โดยผู้ที่ใช้นามสกุลอายนบุตรเป็นนามสกุลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ในส่วนเส้นทางวงการบันเทิงของเป๊กนั้นเป็นศิลปินฝึกหัดที่ GMM Grammy 7 ปี และเขาก็ยังเป็นสมาชิกวง G-Boy ร่วมกับฟิล์มรัฐภูมิและแบงค์พิสิทธิ์ก่อนที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง โดยการเป็นศิลปินเดี่ยวที่มีผลงานเพลงฮิตตลอดกาลอย่างเพลงไม่มีใครรู้และมีผลงานออกมาเรื่อยๆ นอกจากจะเป็นศิลปินที่โด่งดังระดับประเทศแล้ว เป๊กผลิตโชคก็ยังเคยเป็นพิธีกรดิสนีย์คลับเป็นหนึ่งในพิธีกรในรุ่นแรกๆของรายการอีกด้วย ซึ่งจุดเปลี่ยนของเขาเมื่อเป๊กเป็นผู้เข้าแข่งขันรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องซีซั่นที่ 1 ทางช่อง Workpoint ในนามหน้ากากจิงโจ้และเป็นผู้ชนะของกรุ๊ปดีทำให้มีแฟนๆได้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชนะรายการ แต่ด้วยกระแสที่ตอบรับของรายการเลยทำให้เขานั้นกลายเป็นศิลปินที่โด่งดังอันดับต้นๆของประเทศ จนเรียกได้ว่าไม่ว่าจะออกไปงานหรือโชว์ตัวที่ไหนก็จะทำให้มีปรากฏการณ์เป๊กห้างแตกมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง โดยที่ภาพจำของเป๊กคือเขาเป็นคนที่น่ารักในสายตาเสมอ อย่างโมเมนต์ใจฟูเมื่อนักศึกษาที่หารายได้พิเศษด้วยการร้องเพลงเปิดหมวกกำลังร้องเพลงไม่มีใครรู้ของเป๊กผลิตโชคอยู่หน้าแมคโคร และบังเอิญเจ้าของเพลงมายืนฟังพร้อมกระโบกมือ แถมยังไปร้องเพลงแจมด้วยอีก จนกลายมาเป็นไวรัลในโลกโซเชียล และพอคลิปนี้กลายเป็นไวรัลทางเป๊กก็ได้ออกมาบอกว่า ถ้าเกิดว่าในอนาคตเราเปิดค่ายเพลงเมื่อไหร่จะเอาไปเป็นนักร้อง เพราะว่าตัวของน้องนั้นร้องเพลงเพราะมากจริงๆ
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร
เพราะว่าความเรียวของเป๊กคือสิ่งที่ FC สัมผัสถึง และก็รับรู้ได้ว่านั่นคือสิ่งที่ผู้ชายคนนี้เป็น เลยกลายมาเป็นที่รักของเหล่าบรรดา FC เพราะความน่ารักซื่อๆของเขาทำให้คนตกหลุมรักทั่วประเทศกลายมาเป็นขวัญใจแห่งชาติ และความรักจากนุชคือชื่อกลุ่มของเหล่าบรรดาแฟนคลับทั้งในด้านผลงานรวมไปถึงความเป็นกันเองทำให้เกิด community แฟนคลับที่อบอุ่นแล้วก็เหนียวแน่นเป็นที่สุดกลุ่มหนึ่งในวงการไทย นอกจากแฟนคลับแล้วสำหรับเป๊กคือเป็นที่รักของเพื่อนๆร่วมวงการ เวลาใครพูดถึงทีไรก็มักจะมีเรื่องราวความน่ารักมาฝากให้แฟนๆได้อมยิ้มเสมอ เวลาที่สัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวก็จะมีความโบ๊ะบ๊ะตลอด และมาวันนี้เป๊กไม่ได้เป็นเพียงแค่นักร้องเสียงดี แต่ยังเป็นที่รักของแฟนๆในด้อมนุชอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะมีบทสรุปเช่นไรก็ต้องรอติดตามกันอีกที